สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้พาทีมงานโอเคมาเบิลนะครับ มาที่ อำเภอพานจังหวัดเชียงราย เป็นเคาน์เตอร์ท็อปครัวหินแกรนิตดำจีน เคาน์เตอร์ครัว1ชุด แล้วก็ อ่างล้างหน้า3ชุดนะครับ แล้วก็ชั้นวางสบู่อีก3ชุด ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงหน้างาน ทำการยกหินลง แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปพาไปดู เคาน์เตอร์ปูนด้านในนะครับ ไปวัดขนาดปูน จากนั้นก็ค่อยมาตัด หินให้ได้ขนาดกับปูนนะครับ ครับ นี่ก็เป็น เคาน์เตอร์ท็อปครัวนะครับ มีความยาวประมาณ3เมตร แล้วก็กว้าง62เซนนะครับ ผมพาเข้าไปดูห้องน้ำนะครับ ครับหลังจากวัดขนาดปูนเสร็จแล้วนะครับ ช่างก็ทำการ มาตัดหินนะครับ ให้ได้กับขนาดปูน โดยจะยื่นบัว2เซนนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลัง วาดหลุม อ่างล้างหน้านะครับ เป็นอ่างกลมนะครับ หลังจาก เจาะอ่างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างก็ทำการท็อปห้องน้ำห้องที่1ครับ แล้วก็ ชั้นวาง ของในห้องน้ำนะครับ ท็อปเสร็จแล้วช่างกำลังทำความสะอาด หลังจากเช็ดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำการยาแนวนะครับ ครับตอนนี้ช่างก็ ทำการท็อป ห้องครัวนะครับ ขนาด3เมตร แล้วก็กว้าง61เซน ก็กำลังทำการ เก็บยาแนวนะครับ หลังจากเก็บยาแนวเช็ดทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็จะทำการเจาะเพื่อใส่ซิงค์ล้างจานนะครับ
You said never let me go. You said never let me go.
You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go.
Focus.
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said never let me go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 .